ไหมอ่ะ น่า
เออ
น่า
ดีดี
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าว เอฟ ซี เห็นไหมบังเอียดเอาอะไรมาวันนี้ นี่คน วันนี้บังเอียดเอาเบ็ดชุดนี้มาเห็นไหม เบ็ดชุดนี้มาใช่ไหมน้องฟาน
ใช่
เราจะมาขึ้นว่าวสองตัว ด้วยคันเบ็ดนี้พร้อมกันฮ่าทำพลือเดี๋ยวคลิปนี้รู้เรื่องมาดูกันว่าวจุฬาก็ขึ้นดีใช่ไหมลูก แล้วก็ว่าวขาไก่ก็ขึ้นดีแล้วคันเบ็ดชุดนี้บอกเลยว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วเราจะขึ้นมาทีเดียวพร้อมกันก็คือแบบใส่ว่าวสองตัวในคันเบ็ดคันเดียวใช่ไหมลูก
ใช่
เจ๋งเป้งไหม
เพลงเพลง
ดำปืด
จะปืด
สวยไหม โอเคมากันเลยทุกคนมาเงี้ยจะให้ดูวิธีว่าจะทำยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยทุกคนตอนนี้มันเงี้ยก็ทำการใส่สายผ่านสายอกมาแล้วนี่ทุกคน เนี่ยใส่สายผ่านสายอกตัวนี้นะ แล้วก็ลอดหลังมา โอเคลอดหลัง ลอดหลังมาแบบนี้เดี๋ยวเราก็เอากิ๊บไปเกี่ยวกับตัวนู้ แล้วก็มาขึ้นพร้อมกันคอยดูนะ
สวยครับ
นู่ทุกคนของบังหมาดว่าวสองห้อง ลายธงอะไรหมาด
เอ่อ no way
No way horse he
เด้หาง
โอ้หางอะไร ธงกระเทย
หางนะเฉพาะหางบังเอียดสามใบแดง มังหมัด
ซื้อมาพนั้นเลย
ไว้ลองไว้ลอง
อ๋อไว้ลง
มังหมัดไม่ให้ไม่ให้ถ้าว่ามีตังก็ให้
อ๋อแต่ว่าถ้ามันจะซื้อก็ให้ได้นอกเพราะเราจะไว้ใส่ตัวอื่นเรา
มัน ใช้มังหมัดเราทำคลิปบังเอียด
ทุกคน อ๋อ เราไว้ทำคลิปเลยทีหลังงั้น
มันสวยเลย
ของหมัดแต่ก็เงียดทำไม่ต้องใส่หางทุกคนว่าเงียด
ไม่บางวันไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าสองห้องมันไม่สวยเลย
มันขึ้น อ๋อ อ๋อไม่สวยเพราะมันขึ้นแรงเร็วไวเนาะ
มา
แต่ปัญหาก็คือไม่มีลมเลย
ไม่ขึ้นหางก็สวย
นี่ทุกคนว่าบังเอียดปะทะกับว่าบังหมัดวันนี้ของเอียดสองตัวนี้ขึ้นพร้อมกันหมัดเนี่ยมึงเอียดมีสูตรแล้ววันนี้
ขอบคุณครับ
ยัด
มามึงวิทย์ถือให้ดีแล้วเดี๋ยว
ในลมมา
เนี่ยเดี๋ยวเงียดขึ้นแน่ของเงียดขึ้นได้เพเนี่ยทุกคนตอนนี้เราผ่านสายออกมาจากตัวหน้าแล้วนะเราจะมาเกี่ยวตัวนี้มึงมาทะเลนะมึงมาจะร้องนักอาร์คนี่
บังหมัด
รอบที่แล้วเงียดเคยบนสามตัวใช่ไหมหมัด
ของบังยักษ์ขึ้นดีกว่าทางมันขึ้นสูงมากเลย
ขึ้นมั่วมากเลยว่าวว่าววงเดือนของ
โอ้ของบังเอียดขึ้นสูงมากเลยเหรอ
ของมังหมัด ใช่
อ๋อโบเราเลยลูกปลาบังเอียด
นี่เราก็จะมัดตัวนี้กับสายออก
โบเราเลยนะ
นี่คนเราจะทิ้งระยะห่างไม่เกินแปดสิบเมตรนะ ทิ้งเยอะเกินนะ
ห่างเลยนะห่างเกิน
แล้วมัดผือไว้ตรงนี้วะ ก็เรามัดตามภาษาบ้านๆนะทุกคนนะมัดเงื่อนเชาะเงื่อนทอกอะไรก็ว่าไปนะ มัดให้เก็บไม่ออกเลยนะ
ฟัง
โอเคทุกคน นี่ทุกคนอ่าแล้วเราก็มัดแล้ว อ่า
อะไร
แต่เล่จากสูตรแล้ว มันก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาของเงี้ยรีบาน อ่าถือรอกลูกถือรอก มา ถือเลียถือเลียโอเคอย่ากดกันนะอย่าหมุนกันนะเดี๋ยวไปให้สายมาก่อน ตากล้องตามมา มาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม ขึ้นทีเดียวสองตัวมา เฉพาะหางของมาสามใบแดง ของบังเอียดตัวเดียวสามใบแดง ขายย้ายใครซื้อนี่มา มาดูนะ มันคิดว่าขึ้นไหม
ไม่
มังเพชร มังเพชรขึ้นไหมขึ้นเลย
ไม่ ไม่
เอาแล้วใครโบนแล้วใครเล่นทีนี้ เอาหมุนเลย หมุนเลยยัง มานี่ก่อนเดินมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อนเดินมาก่อน เดินมาเดินมา เดินมาเดินมา เดินมา เอาพร้อมยัง วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยขึ้นแล้วทุกคนวิ่ง มาขึ้นแล้ววิ่งไปเอามาวิ่งเอามาขึ้นแล้วมา ขึ้นแล้ววิ่งมาเลยเอามาเอามาเอามาว้าวทุกคนตากล้องว้าวสองตัว ว้าว ทุกคนดูดูตากล้องไปทางมาตากล้อง
เฮ้ย
ดูตากล้องถ่ายแล้วดีตากล้อง
ไอ้ไร เอาลูกเอา
รอทุกคน
บังเอียดไม่รู้จะทำพลือแล้วทุกคนลาแปลกๆฟรี
รอ มึงเหยียดหัวเลยน้องนิพานวิ่งว่าวสองตัว
วิ่งไม่รอดบังเอียด
นี่เงินนะก็น้องเงินฮะ
นัก นัก
ให้ถ่ายเลย ตากล้องดูน้ำกันให้ถ่ายนะ กินลมกันน้องมันเนาะ
มัน
โอ้มึงฟิต คุณมาดู
ขึ้นจริงนี่
แปลกนาด เลยถูก
ระวังเหยียบนะ อย่าเหยียบนะบังหมัดนะ
เอ้ย ทุกคน เอา
ขึ้นไหมเทียน
นั่นน่ะมึงพิดดูว่าขึ้นไหมเออ ทุกคนดูว่ามันขึ้นได้ไงมัน
ลากเลย
อัลลอฮ์ทุกคนดูว่าสองตัวขึ้นพร้อมกันได้พลือเชือกเส้นเดียวนะน้องพี่เนาะ
ลากเลย
เออโอ้ยลงหนาด ถ้าถามตัวน่าจะขึ้นยากอยู่นะเดี๋ยวให้ถ่ายเลยเลยดิ ว่ามันจะขึ้นติดลมแล้วเป็นไง
หล่นไหมอ่ะ
ไม่โลนพี่
มานะไม่หล่นดีวะ มานะไม่หล่นไม่หล่นอืมไม่หล่นจริง
โอ้มาเดิมขึ้นได้เหลือเชื่อเออเหมือนกับอะไรโยงไว้เลยลูก ตัวไหนพาตัวไหนนี่ น้องมาตัวไหนพาตัวไหนมาตายลูกที่สักทีมา พี่ดูดู โอ้โห
มา
ติดลมดีมาก
มา
โอ้สรุปทุกคนตากล้องถามไหม
หยุดทั้งวัน
สรุปความคิดที่มึงคิดไว้ ถึงจะไม่ดีเยอะก็ แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะสาวมันถึงไหมนะอ๋อสายออกเลื่อนแล้วมันเนาะ ตอนนี้สายออกเลื่อนแล้ว เพราะว่าตัวล่างนั้น
ดูดูกี่มาเลยดูมันไม่ต้องได้ลองดีมันกี่มาเอาเลยดู
อ๋อจริงเหรอโหดน่า นี่ทุกคนสายออกมันน่าจะเลื่อน เดี๋ยวเราแกะไอ้เหลือตัวเดียวดีกว่ามาขึ้นดูว่ามันจะขึ้นลงแล้วแค่ไหนนะครับกับอันนี้นะ
จะทำแปลก
เลยทุกคนนี่กระตำตำมึงมาเลยเออ ผมพี่ตายจากตรงนี้ดีให้น้องเงียกัน นี่ทุกคน <laughs> อ้า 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 มาอ๋อนี่อ่ะสายออกนี้มันขึ้นเกยของมันเนาะ มันก็เลยขึ้นไม่ดีอันนี้ข้างล่างนี้ แต่ว่ามันปั๊บจะขึ้นสิ่งเดียวนะ เดี๋ยวมันจะเอาออกเอาไอ้เดี๋ยวตัวเดียวพอมัน
ไหนไหนไหนลองอีกทีนึงเนี่ย
แรงนี่เหรอ
เออ ไอ้เมื่อกี้ดูว่าขึ้นจริงไหม
อ้าวทำไม
ขึ้นไหมเดี๋ยวเท่าไหร่นะ
เอียดเอียดทูนี่เอาสีส้มออกก่อน
น่ะนั่นน่ะขึ้นไหมอ่ะ
คุณแม่
ขึ้นไหมหมา อันนั้นทุกคนขึ้นไหมอ่ะอันน่ะโอ้อันน่ะ
ดีดีเพย์
สองตัวในที่เดียวทุกคน โอ้ยโอเคเดี๋ยวมันจะถอดออกไอ้เดี๋ยวตัวเดียวพอ
เอาวิ่งมาตายของ
เอียดเอียดดูทีท่าเหมอเอียดดูทีท่าเหมอ
มาดูว่า มา ครับผมโอเคใช่ใช่เอาเหลือตัวเดียวนะ มาทุกคนตั้งไว้ก่อนข้างล่างนะรูปฟันนะ
เอียดเอียดดูทีท่าเหมอ
ครับผมเดี๋ยวนี่ฟันวิ่งนะ เดี๋ยวมึงจะให้นี่ฟันวิ่งนะนี่ฟัน เดี๋ยวมึงเขาแต่งก่อน
ไม่เอาหางไม่เป็นไรน้องๆไปทำใส่เอาเองถ้ามัน
พร้อมแล้วหมุนเลยหมุนก่อนหมุนก่อนต่อวิ่งหมุนเลยหมุนหมุนหมุน ริฟันหมุนก่อนเลยหมุนหมุน
ลายประเทศไทยมังหมัดซื้อมาสาม
เอาวิ่งเลยวิ่งเลย
หางที่มังหมัดจะให้
ขึ้นแล้วทุกคน
มันก็มีอยู่แล้ว
ขึ้นแล้ว
นี้มังหมัดซื้อมาเจ็ดสิบ
ขึ้นปีโค้ไปเลย
ขายก็แปดสิบเอากันไม่
ไปดูทุกคน
ดูไป
ไปดูดิขึ้นหน่อยไหม
หางสีแดง
ขึ้นหน่อยไหม
ตัวนี้
ริฟันขึ้นหน่อยไหม
ความยาวห้าสิบ
นู่นกองหมัดนู่นทำการแล้ว
ห้าสิบหลาทุกคน
ริฟานมาที่ป้าเร็ว
ตัวนี้เป็นว่าวสองห้อง
นู่น
น้องๆไม่ต้องคอมเมนต์ว่าทำไมมันไม่เหมือนเพื่อน
ของน้องริฟานขึ้นหน่อยมากทุกคน
เพื่อนเพราะบางหมัดมีสูตร
น้องริฟานให้สายเลยลูก
ไม่ลง
มาเร็ว ให้สายเลย ตอนนี้น้องริฟานวิ่งแล้วริฟานมานี่ลูกมานี่ก่อน มาให้สายเลยลูกตรงนี้ริฟานมาดิ เดี๋ยวเราจะให้สายเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนว่าไปถึงไหน ทุกคนสายวิ่งไหมดูดิ วิ่งแล้วทุกคนสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วทุกคนสายวิ่งแล้ว ทุกคนว่าจุฬาสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วทุกคนสายวิ่งแล้ว มาทุกคนเดี๋ยวจะปรับสายเบรกเลย โอเค โอ้นู่นทุกคน นู่นดูลมแล้วทุกคน โอ้มันจะพาออกไหมนะดูมาดูเฮ้ยพาพาทุกคน โอ้ถือว่าหนักใช้ได้เบรกไว้ก่อน ดูว่ามันจะขึ้นไหม โอ้ไปไกลมากทุกคนเดี๋ยวจะให้น้องนิฟานถือไว้นะ หมดสายทุกคนหมดสายหมดสาย หมดสายหมดสายหยุดเลย หยุดเลย หยุดเลย หมดสายหมดสาย ขึ้นง่ายเองนี่เอาเอาดิฟันเอา เอาถือ เอาถือวิ่งเลยลูกวิ่งวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย ขึ้นหน่อยไหม พาแข็งไหมเฮ้ยดิฟันอย่าทิ้งสิ ขึ้นหน่อยไหมลูก โอเค เป็นไงขึ้นดีไหมตัวนี้ ขึ้นดีไหมลูก
ขึ้นนี่
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ไหม เจอใหม่คลิปหน้าเนาะ เจ๋งเป้งไหม
แตกแรง
พังเปีย
ตะเปีย
ดำปืด
ตะปืด
ช่วย ขึ้นแล้วของมาทุกคน บังควิกวิ่งบังควิกวิ่ง โอ้สวยนาดของมาอ่างก็สวยลายก็สวยบังควิกวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหขึ้นสะบัดสะบัดเลยทุกคน สวยนาด